คณะสังคมศาสตร์ วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน จัดกิจกรรมสังคมศาสตร์วิชาการครั้งที่ 3 การแข่งขันทักษะวิชาการด้านรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระสุนทรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน เมตตาเป็นองค์ประธานพิธีเปิดกิจกรรมสังคมศาสตร์วิชาการครั้งที่ 3 ณ วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มจร เฉลิมพระเกียรติ วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยหลักสูตรรัฐศาสตรบัณฑิต หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรมหาบัณฑิต ตระหนักถึงปรัชญาของมหาวิทยาลัยความว่า จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม ตลอดถึงพันธกิจของมหาวิทยาลัย ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมสังคมศาสตร์วิชาการเป็นประจำทุกปี ในปีนี้ได้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 22 สิงหาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ ส่งเสริม พัฒนานิสิต นักศึกษา และนักเรียน ได้แสดงออกและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แข่งขันทักษะทางวิชาการ ด้านรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ โดยมีกิจกรรมดังนี้ การแข่งขันทักษะการกล่าวสุนทรพจน์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับปริญญาตรี ในหัวข้อ การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในสังคมไทย และสันติภาพโลกในมุมมองของคนรุ่นใหม่ การแข่งขันทักษะการตอบปัญหาด้านรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับปริญญาตรี การแข่งขันการเขียนเรียงความด้านรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ การประกวดวาดภาพในหัวข้อ สันติภาพสร้างสังคมสันติสุข และกิจกรรมทอล์กโชว์ เรื่อง ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เกียรติศักดิ์ รักษาสัตย์ อาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมความปลอดภัย มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ และนักบรรยายสร้างแรงบันดาลใจ มีนิสิต นักศึกษา และนักเรียน สมัครเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการในครั้งนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 119 รูปคน ระดับปริญญาตรี จำนวน 74 รูปคน รวมทั้งหมด 193 รูปคน และมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร คณาจารย์ นิสิต นักศึกษา นักเรียน เข้าร่วมงานรวมจำนวนทั้งสิ้น 500 รูปคน ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการอุปถัมภ์และสนับสนุนจาก พระเดชพระคุณพระสุนทรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน พระเดชพระคุณพระชยานันทมุนี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มจร เฉลิมพระเกียรติ พระครูวิจิตรธรรมโชติ เจ้าคณะอำเภอทุ่งช้าง เฉลิมพระเกียรติ พระครูอาทรนันทกิจ รักษาการเจ้าคณะอำเภอภูเพียง พระครูฉันทะเจติยานุกิจ ประธานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาจังหวัดน่าน และได้รับความอนุเคราะห์จากหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ วิทยาเขตแพร่ วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย ผู้บริหารโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน วิทยาลัยน่าน วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ผู้บริหารสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษา พื้นที่จังหวัดน่าน เข้าร่วมและส่งเสริมนักเรียน นิสิต นักศึกษา ร่วมงานและร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ตลอดถึงกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่อนุเคราะห์ให้ใช้ตราสัญลักษณ์จารึกบนโล่รางวัลและเกียรติบัตร เพื่อมอบให้แก่ผู้เข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการในครั้งนี้ ทำให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม